สวัสดีครับสุราษฎร์ธานี อ่ะไปคลัตช์เข้าเกียร์เข้าเกียร์
What What is all this?
It's a T V show.
Oh.
Yeah, you're gonna be on T V.
Wait, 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 what?
ตลอดประวรตลอดประวร
รถเครื่องผมเขียนไปเลยว่า ถ้าไม่อยากเจ็บอย่ายิ้มให้แสง
<laughs>
พี่ขายข้างๆก็ยังไม่มองหน้าแกเลย
โอ้โหตาแสง
มาใน รายการอะไรอะลูก
รายการชื่อยินดีที่ได้รู้จักครับโกตี
รายการอะไรลูกที่มา
ก็รายการยินดีที่ได้รู้จักอ๋อ อ๋อ โกตีครับก่อนไปข้อมือขวาก็เจ็บอะครับ
มึงอ้อรออยู่วันนี้
เจ็บจริง